สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ชนสนั่น รถตู้แดนเซอร์ลำไย ระทึก รถตู้แดนเซอร์ลำไยไหทองคำ เกิดอุบัติเหตุ ชนประสานงากระบะ ขณะกำลังเดินทางไปทำการแสดง โชคดี บาดเจ็บเล็กน้อย รถตู้แดนเซอร์ลำไยไหทองคำ ชนประสานงากระบะ โดยเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.ศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุ รถชนประสานงา บริเวณสี่แยกบ้านข่า ตำบลช่างปี อำเภอศรีขอรภูมิ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย โดยในที่เกิดเหตุ พบรถกระบะสีขาว ยี่ห้ออีซูซุ สภาพด้านหน้าพังยับเยิน จอดอยู่กลางแยก มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย รวมคนขับ เจ็ด คน ใกล้กันพบรถตู้ทีมงานแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำ ได้รับความเสียหาย ทั้งนี้จากการสอบสวนทราบว่ารถกระบะคันดังกล่าว บรรทุกผู้โดยสารเดินทางมาจากถนนเส้น อำเภอ เขวาสินรินทร์ มุ่งหน้าไปทางตำบลจานพัด อำเภอศรีขอรภูมิ เพื่อไปชมคอนเสิร์ตของลำไยไหทองคำ ก่อนจะชนประสานงากับรถตู้ทีมงานแดนเซอร์ลำไยไหทองคำ ที่ขับสวนทางมาบ้านหนองผือ มุ่งหน้าไปยังพื้นที่ตำบลจานพัด อำเภอศรีขอรภูมิ จนรถได้ถลายตกลงไปข้างทาง เสียหายยับเยิน โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม แดนเซอร์ของลำไยไหทองคำ หก คน ได้ย้ายขึ้นรถตู้อีกคัน เพื่อไปทำการแสดงต่อที่งานงิ้วตามปกติ ขณะที่ศิลปินดังลำไยไหทองคำได้เดินทางไปทำการแสดงกับรถอีกคันจึงปลอดภัย ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ยังไม่ชัดเจน ตำรวจจะได้สืบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป ขณะที่ทางด้านนายประจักษ์ชัยไหทองคำ เจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ด ได้โพสต์ภาพรถตู้ของทีมแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำประสบอุบัติเหตุ โดยระบุข้อความว่า แฮชแท็ก แดนเซอร์หญิง ลำไย ปลอดภัยทุกคน แอท ศรีขอรภูมิ สุรินทร์ ทีมงานโปรดักชั่น รับหน้าที่แทน ถนนกำลังก่อสร้าง ไฟกระพริบกระพริบ คนขับไม่ชินทาง ดีว่ามีรถตู้สำรองหลายคัน ขอบคุณความห่วงใย ท่านเจ้าภาพทุกพื้นที่สบายใจได้ครับผม จากนั้นได้โพสต์อีกว่า แฮชแท็ก แดนเซอร์ลำไย น้องอ้อม หูฉีกนิดหน่อย น้องแต่ หัวโน คอเคล็ดเล็กน้อย มิ้นกับพลอย ไม่มีแผลใดๆ เต้นได้ แต่น้องแต่ให้พัก ให้ช่างแต่งหน้าเต้นแทน แฮชแท็ก เรียกแดนเซอร์ชายสวมทับ พีพี นนท์ คูเนต เจ อาร์ บอส วงเล็บ น้องมิ้น พลอย โอเคปกติ น้องแต่กับน้องอ้อม พักสก่อน เพราะเจ็บคิงอยู่ แอนนาสั่งลุย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ